ครับ
ค่ะและดิฉันนะคะนะ นางสาวพิมการเบ้าคำนะคะผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนคลองลางจากสำนักงานเขตทุ่งครุนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพนะคะให้มาดำเนินรายการเป็นพิธีกรนะคะในงานบวชในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผอพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับวันนี้นะครับ แน่นอนครับ นะครับพ่อนาคฟิลนะครับและก็น้องสุดที่รักน้องเลิฟก็คือน้องกราฟิกนะครับครอบครัวคนทาง ทั้งสี่ท่านขึ้นบนเวทีและขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะและต่อไปนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะท่านทนาย
กับท่านผอครับ
ค่ะ
ก็ในโอกาสอันสำคัญและก็โอกาสเป็นมงคลนะครับต้องก่อนอื่นต้องขอประทานอภัยเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแต่ละท่านก็ถือว่าเป็นแขก ผู้มีเกียรติแต่เนื่องจากวันนี้ท่านมีภารกิจที่สำคัญ มากมายไม่สามารถที่จะเดินทางมาด้วยตัวเองได้ ท่านเลยได้มอบหมายทีมงานของท่านในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแห้ง เป็นผู้แทนและเป็น ตำบลห้วยแห้ง ท่านนายกยวนปานางให้เกียรติบนเวทีครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
พร้อมทีมงานของท่านนะครับให้เกียรติบนเวทีนะครับพร้อมทีมงานของท่านนายกนะครับ ครับ ครับและก็ในโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นเกียรติในนามของท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทย ขออนุญาต ท่านนายกยวนปานังได้ให้เกียรติกล่าวเป็นเกียรติกับ ครอบครัว คนทาสักเล็กน้อยขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านพี่น้อง ประชาชน คนไทย ที่รักทุกท่านครับ ครับผม นายยนต์ปนางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแห้งในนามตัวแทนของท่าน รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย พี่น้อง ชาวอุทัย เรารักสสของเรารักท่านชาดาไทยเศรษฐ์ และท่านรัฐมนตรีช่วยชาดาไทยเศรษฐ์ท่านก็รักพี่น้อง คนอุทัย ไม่ว่าคนจะอุทัยจะไปอยู่ที่ไหนท่านสสไม่เคยทอดทิ้งวันนี้ก็กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วม งานของท่านธนพลคนทา และก็น้องสุกัญญาคนทาซึ่งได้บวชลูกก็เป็นสิ่งที่ดีใจ ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ซึ่งยี่สิบกว่าปีที่ คุณพ่อกับคุณแม่เราขอวันนี้สมหวังและก็ดังตั้งใจก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับประทานอาหารและ มีความสุขและดนตรีอย่างสนุกสนานครับขอบคุณครับ
ครับต้องกราบขอบคุณท่านนายกยวนปานัง ในฐานะตัวแทนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ท่านผอ.พิมพ์ครับและก็ในโอกาสต่อไปนะครับในนาม จาก
ค่ะมาลัยตามเลยค่ะมาลัยตามเลยนะคะ เดี๋ยวคล้องมาลัยก่อนนะคะทั้งสามท่านเลยนะคะ
ครับหนึ่งพวงนะครับโดยท่านเลขาวุฒิธรจาบาหอมเป็นผู้คล้องมาลัยเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ และก็ท่านรองประธานบุญเกื้อเป็นผู้มอบปัจจัยในการสนับสนุนในการทำบุญครับ นะครับ
นะคะก็เป็นของชมรมนะคะมาในนามชมรม
ครับซึ่งนโยบายชมรมก็คือสนับสนุนค่าทำบุญจำนวน หกพัน บาทครับ
ร่วมอนุมาอนุโมสาธุบุญนะคะในวันนี้ค่ะกับหน้ากาฟิวนะคะ
ครับ ครับและก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ นะครับพร้อมมาลัยเพื่อเป็นสิริมงคลกับพ่อนาคนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณนะครับ ท่านต่อไปครับท่านผอ.พิมพ์ครับ
ค่ะท่านสสแอนสิรินะคะวลัยกนกค่ะสสสำนักงานเขต
ครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่าน นะครับและกล่าวเป็นเกียรติสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ เป็นวันมงคลวันมหามงคล ก็กล่าวได้ที่ทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันณที่แห่งนี้ ในโอกาสที่ น้องฟิลนะครับได้ จะได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่นะครับ รวมทั้งญาติพี่น้องและผู้มีพระคุณ ผมก็ขอชื่นชมยินดี ใน การจัดงานครั้งนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยขอให้ นาคนะครับได้เข้าสู่ พิธีอุปสมบทและตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาและก็ได้ยึดถือนำเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตหลังจากลาสิกขาแล้วนะครับ โดยส่วนตัวก็ รู้จักเฮียอูการพิมพ์และครอบครัวนะครับและก็ญาติญาติเพื่อนสนิทของเฮียอูการพิมพ์วันนี้ก็ต้องกล่าวว่าต้องขอชื่นชมยินดีบุญบารมีที่ น้องนาคกับน้องฟิลนะครับได้ประสบบทครั้งนี้ก็เป็นบุญหนุนนำให้เฮียอูทั้งครอบครัวจงเจริญก้าวหน้าในกิจการงานทุกอย่างนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็กราบขอบคุณ นะครับ ท่านเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ท่านผอ.พิมพ์ครับ และก็ในลำดับต่อไปนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาครับท่านพลตำรวจตรียานพงศ์โสมาภา
ค่ะ
นะครับเป็นอย่างสูงครับ ขออนุญาตครับท่านครับ
ขอบคุณพิธีกรครับผมคงขออนุญาตเป็นตัวแทนของตำรวจนะครับเพราะว่าท่านพิธีกรได้เอ่ยถึงท่านพงษ์อนันต์คล้ายคลึงหรือท่านพจน์ชัยงามวงศ์นะครับแต่ว่าเนื่องจากมีภารกิจผมก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับจริงๆผมกับเฮียอูเนี่ยได้คุ้นเคยกันมา ร่วมสิบปีละเป็นทศวรรษแล้วนะครับตอนที่ผมมามีโอกาสดำรงตำแหน่งในพื้นที่ของกองบังคับการนครบาลเก้านะครับเฮียอูเนี่ยเป็นผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นประธานกตรสนนะครับ รวมถึงการเป็นกตรของบกนเก้า มีคุณูปการที่สนับสนุนกิจการของงานตำรวจอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับ ในวันนี้งานของเฮียอูและครอบครัวถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นงานที่ผมเชื่อว่าเฮียอูเองตั้งใจอยากจะจัดให้ดีที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นแขกที่มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงพร้อมใจกันที่จะร่วมอนุโมทนาบุญกุศลในการอุปสมบทของน้องฟิวนะครับซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ขอ อนุโมทนาในบุญกุศล ในครั้งนี้ที่จะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสขอให้ปฏิบัติธรรมเจริญในธรรมต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจตรียานพงศ์โสมาภา นะครับเป็นอย่างสูงครับท่านผอ.พิมพ์ครับและก็ในโอกาสต่อไป
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะและในโอกาสต่อไปนะคะขอเรียนท่านสกสารัตน์ม่วงสิริพร้อมทีมงานในวันนี้นะคะ
ครับขออนุญาตท่านได้เป็น เกียรตินะครับในการกล่าวอวยพรครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเฮอูและก็ซอเมานะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับวันสำคัญของของเฮอูนะครับผมก็คงต้องขออนุโมทนาบุญนะครับก็ให้นาคฟิวนะครับขอให้นาคฟิว เจริญงอกงามในทางธรรมนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านสกสารัตน์ม่วงสิริพร้อมทีมงานในวันนี้นะคะ ค่ะและในโอกาสต่อไปนะคะ
ครับและก็ ขออนุญาตท่านได้กล่าวเป็นเกียรติ กับเจ้าภาพครับ ขออนุญาตครับท่านได้กล่าวเป็นเกียรติ กับเจ้าภาพครับ
เรียนท่าน สารัตน์ม่วงสิริ นะครับแล้วก็ไปถึง บรรดาแขกผู้มีเกียรติเป็นที่รัก และเคารพยิ่งนะครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณคณะเจ้าภาพเป็นอย่างสูงนะครับที่ ได้เกียรติผม ได้ขึ้นมาแสดงความยินดี กับงานอุปสมบทนะครับในวันนี้ ก็เช่นเดียวกันนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ขึ้นมาบอกว่าวันนี้เป็นวันดี เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ผมต้องออกตัวนิดนึงว่า ผมใช้คำว่าเซลก็แล้วกันนะครับ รู้จักกันมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีนะครับนี่มาจากอุทัยธานี ผมมาจากสมุทรสาครนะครับก็ มาทำมาหากินในพื้นที่นี้นานมากแล้ว นะครับก็ ดีใจ นะครับแทนคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคนะครับที่ได้มีลูกชาย มีความกตัญญูกตเวทีนะครับหลักเกณฑ์ในการบวชหลักๆนะครับก็คือ มีสามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา นะครับข้อที่สองเนี่ยก็ถือว่า สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยเราซึ่ง มีมายาวนานนับพันปีเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่อง การบวชและเรื่องที่สาม ก็ถือว่าสำคัญยิ่งทดแทนบุญคุณ บิดามารดาแทนค่าน้ำนมนะครับที่ชุบเลี้ยงมา ตั้งแต่เยาว์วัยนะครับก็ บรรดาแขกผู้เกียรติที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ยึดถือศีลห้าเป็นหลัก แต่ว่าพ่อนาคของเราเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง นะครับก็จะเข้าไปเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับต้องยึดถือตามรอยพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้านั้นได้ทรงบัญญัติไว้นะครับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ก็ฝากพ่อนาคไว้ว่าอย่าให้ได้ขาดหายจงปฏิบัติให้ได้นะครับหลังจากที่เราศึกษาราเพศมาแล้วบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นที่เราได้ทำตอนที่ปฏิบัติตอนที่เราเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับก็จะตามมาตอบสนอง ครอบครัวเราและตัวเราเองนะครับและท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับผมเองต้องขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ครอบครัวนะครับของเยอูหรืออูการพิมพ์ เคารพนับถือกราบไหว้บูชาโปรดจงอภิบาลประทานพรให้นะครับครอบครัวของพระนาคจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ท่าน อันพึงปรารถนาการครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะเฮียอูและเจ๊เมาของเรานะคะกล่าวนะคะขอบคุณแขกในวันนี้ค่ะ
อ่า
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกคนนะครับที่มางานบวชในครั้งนี้ของผมนะครับ ก็ การบวชในครั้งนี้ผม บวชด้วยใจนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่พ่อกับแม่ผมเลี้ยงมา ยี่สิบ ปีนะครับ กับการบวชได้ครั้งเดียวนะครับ ผมว่ามัน เป็น ความภาคภูมิใจของพ่อแม่นะครับ แล้วผมอยากทำให้บวชครั้งนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนใดที่ผมได้ล่วงเกินไป หรือว่าไปทำอะไรไม่ดีกับใครก็ขออโหสิให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะนะคะถือว่าวันนี้เราตอบแทนบุญคุณแล้วก็ ขอบคุณนะคะพระพุทธศาสนานะคะในวันนี้นะคะ
ครับท่านผอ.พิมพ์ครับ
ค่ะ
พ่อนาคเราพูดน้อยแต่ลึกซึ้ง นะครับ
อาจจะมีคนที่พูดเยอะเหรอคะ
โอ้โห <laughs>
อาจจะพูดเยอะเป็นบางเวลานะคะ
จริงๆอยากจะฟังเสียงคุณแม่พูดเยอะๆเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะงั้นขออนุญาตส่งไมค์คุณแม่ก่อนไหม
จะจะ ให้คุณแม่ก่อนไหมคะ
เอาคุณแม่นะครับแล้วก็ค่อยน้องเล็กนะครับอ่านะครับเอาคุณแม่ก่อนนิดหนึ่งอาจจะเชิญครับ
เจ๊เมาว่าไงคะ ให้คุณแม่แล้วก็ปิดท้ายด้วยคุณพ่อแล้วกันนะคะอ่าเรียนเชิญเจ๊เมาค่ะ
ครับ อ่าเรียนเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลามาในงานวันนี้นะคะ รู้สึก ปลื้ม ปลื้มจับใจมากๆเลยค่ะ <laughs> ที่ลูกชายบวชให้ อืม ก็วันนี้ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้นะครับ ท่านผอ.พิมพ์ครับนี่คือผู้บังคับบัญชาในครอบครัวตัวจริง
โอ้ ยิ่งกว่าทหารสูงสุดอีกนะคะคนนี้นะคะ
ครับ
วันนี้พูดน้อยต่อยหนักนะคะ
ครับน้องน้องชาย
แต่คุณ น้อง
คนเล็กอ่ะน้องกราฟิกครับ
น้องก็ปีกคะ พูดอะไรให้พี่ชายหน่อยไหมลูก
อ่าก็ กล่าวขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ซึ่งผมนะครับเป็นน้องชายของ พี่กาฟิลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมรู้สึกว่าดีใจมากครับที่ที่ผมได้บวชให้พ่อแม่ เหมือนเป็นอ่า การทดแทนบุญคุณนะครับที่เขาเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงมา ยี่สิบ ปีนะครับ ก็อาจจะมีการ พฤติกรรมแย่ๆหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้มัน จบไว้ที่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห น้องชายคนเล็ก นะครับน้องกราฟิกนะครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ
ถึงคิว คนที่ถือว่า
เท้าหน้า นะคะ
นะครับ
ค่ะ
อาณาจักรอูการพิมพ์นะครับ
ค่ะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยสองมือและก็ด้วยหัวใจของครอบครัว คนทา อยากจะฟังเสียงหนักแน่นของ หัวเรือใหญ่ในครอบครัว นะครับอูการพิมพ์นะครับ ครับก็ ธนพลคนทาครับเชิญครับ
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ แขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ มาเยอะมากวันนี้จะเอ่ยทั้งหมดก็คงลำบากนะครับ <laughs> จำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม ก็ ขอบคุณท่านสากลท่านสารัตน์นะทีมงานของท่านแล้วก็ ท่าน
ญาณพงศ์โสมากุลพลตำรวจโทนะครับแล้วก็ พงษ์อนันต์คล้ายคลึงพลตำรวจโทพงษ์อนันต์คล้ายคลึงแล้วก็ท่านโชคชัยนามวงศ์ พลตำรวจโทใช่ไหมพลตำรวจโทโชคชัยนามวงศ์ซึ่งท่านก็ติดภาระ ก็ได้กลับไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ท่านผอ.ท่านรองปลัดกทมนะครับ ท่านติดภาระแต่ก็มาในงานนี้อันเนี้ยซาบซึ้งน้ำใจมากนะครับท่านเพิ่งบอกเมื่อวานนี้ท่านก็รับปากมาทันทีตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
คือท่าน ก็สละเวลามาในงานของเรานะครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆต่างจังหวัดแล้วก็พี่ๆน้องๆที่มาจากต่างจังหวัด ที่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่นะครับแล้วก็จังหวัดลพบุรี บอกบ้างไม่บอกบ้างแต่ท่านก็มาเนี่ยผมซึ้งน้ำใจมากครับถ้าท่าน มีงานอะไรที่ โทรมาบอกหรืออะไรก็แล้วแต่ผมยินดีที่จะไปทุกงานนะครับถ้าท่าน โทรมาบอกผมนะครับถ้าผมรับทราบผมจะไปทุกงานนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ จังหวัดลพบุรีนะครับที่มาหลายจังหวัดเหมือนกันวันนี้แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือพ่อครัวแม่ครัวของ อที่อู่พาซ่านี่ ในบรรดาเพื่อนๆเนี่ยช่วยดีมากนะครับก็คือมีหลายท่านเลยที่ สนับสนุนในงานนี้แล้วก็เป็นแม่งานใหญ่ คือป๋ามาเจ๊ต้อยเฮียหนุ่ยเจ๊ศักดาสายยันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใครบ้างเนี่ยเอ่ยเยอะมาก <laughs> ที่สนับสนุนที่ งานอะไรช่วยได้ช่วยทุกอย่างนะครับในงานในที่จะเกิดขึ้นได้นี้ก็คือลำพังผมเองจัดไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆช่วยไม่ดูงานดูอะไรต่างๆเนี่ยครับการวางแผนต่างๆแล้วก็ท่านผอ.พิมพกาแล้วก็ท่านทนายนะครับ เป็นโฆษกเป็นอะไรให้ วางแผนให้อย่างดีเลยครับด้วยประสบการณ์ของท่าน ลำพังผมนั้น รับรองว่าไม่เก่งแน่ไม่เป็นแน่ก็อาศัยที่ปรึกษา ท่านทนายพงษ์แล้วก็ผอ.พิมพ์นะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับอูการพิมพ์นะครับครอบครัวอูการพิมพ์นะครับโอ้นะครับ
ค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนา ทามิ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่
แบ็คกันแดงอยู่ทางนู้นนะฮะใครลงไปได้แน่นอน ไปต่อไปต่อ ไปแล้ว ถือไว้ก่อนฮะ ไม่บอกให้ผมครับ ผมบอกพี่ผมไป พี่มานะ ผมเนี่ย ไม่ใช่
เอาละแบบพอพี่ชอบใจ ดูสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังโอ้โหโอ้โหปั๊ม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 โอ้โหเลี้ยวไปลึกขึ้นจะเข้าไป พี่จะรู้พี่คนกัน
วันนี้เราตัดได้ไหม ไม่ข้ามทางแต่ที่รอให้เพลงมาทางวัดไม่ยอม เพราะทำงานลุกทำ